สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ต้นยูสคาร์มีนบุรีมาแนะนำรถซีดานสไตล์ผู้บริหาร สวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G นะครับ ปี สองพันสิบแปด สวยๆ ราคาสุดประหยัด ใครกำลังมองหาอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ รถสวยเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G Model Year ปี สองพันสิบแปด สวยๆ จากราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เซฟเงินในกระเป๋าไปได้ เจ็ดแสนแปดหมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวนะฮะ กับรถสวยๆแบบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ หรูหราในราคาเบาๆนะครับ ต้องบอกกันเลยว่าคันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็โครงสร้างเดิมนะครับ รอบคันเดี๋ยวบนให้ดูกันเลยนะฮะ ไฟหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับก็จะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ไฟ Daytime แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอก สวยงามน่าใช้งานมากๆครับคันนี้สีดำ นะครับ โดดเด่น หรูหราพรีเมียม ในสไตล์ผู้บริหาร ราคาสุดประหยัดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mid Year ปี สองพันสิบแปด ตัวโฉม ที เอ็น จี เอ นะครับ แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ คันนี้ วี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตร ใช้งานได้ดีครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินล้วน เดี๋ยววนให้ดูรอบคันกันนะครับ ได้สีดำหล่อเข้มมากๆ และราคาดีด้วย ใครกำลังมองหาอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ ขนาด สิบหก นิ้ว ดิสเบรกให้มาหน้าหลังนะครับ สี่ล้อเลย กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบ มีตัว blind spot ให้ด้วยนะครับ มีแจ้งเตือนนี่ครับ ตัว blind spot ให้ด้วย คิ้วโครเมียมเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ มือจับโครเมียมเดิม กุญแจเป็น keyless smart entry นะครับ แบบเซ็นเซอร์นะครับ แปะ นะครับ ปลดล็อก ล็อกประตูรถได้นะครับ สวยงามคันนี้สีดำ เราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ดูแล ความเรียบร้อยให้ทุกจุดเลยก่อนรับรถนะครับ คันนี้ยางยังใหม่อยู่เลยครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ยางยังใหม่ ดอกยางยังลึกๆอยู่เลย ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี โลโก้ สองจุดศูนย์ G เป็นโครเมียมครับ สวยเดิม นี่ครับ แล้วก็ตัวโลโก้ Camry นะครับ โครเมียมแบบนี้นะครับ สวยงามเลยคันนี้ ราคาดีด้วยนะครับ รถผู้บริหาร จากรถใหม่นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้เหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้า น้ำหอมให้ด้วยครบทุกคันนะครับ มีตัว Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆ ใช้งานได้ดี เกียร์ออโต้นะครับ มีเบรกโฮไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าให้ครบเลย ระบบ Air Auto นะครับ กล้องถอยมีให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชม ภายในหรูหรา โอ อาร์ ในราคาสุดพิเศษนะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Toyota Camry จากราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน เรียกว่า save เงินในกระเป๋าไปได้เกือบ แปดแสน บาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆคันนี้ พวงมาลัยผิวพรรณดีมากนะครับ ตัวหนังสือต่างๆคมชัด พวงมาลัยไม่มีถลอกเลยนะครับ รถสไตล์ผู้บริหารนะครับหรูหรา มีระดับในราคาเบาๆ ไฟ welcome light นะครับ ขอบประตูติดครบหมดนะครับนี่มีที่ใส่ขวดน้ำต่างๆ บุหนังสีดำนะครับ กระจกก็จะเป็นโค้ดเดิมโรงงานหมดเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ auto alarm กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมด มือจับจะเป็นสีเงิน metallic สวยงามครับคันนี้ ใครสนใจติดต่อด่วนนะครับ รถสวยมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย สำหรับผู้โดยสารแถวหลังนะครับ นั่งสบายนะครับ โปร่งโล่งนั่งสบายค่อนข้างกว้าง แล้วก็ตัวด้านหลังจะมีแอร์แยกให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับนี่ครับ มีแอร์แยกให้เรียบร้อยนะครับ เบาะไฟฟ้าสองตัวคู่หน้า คอนโซลด้านหน้าสวยครับ นี่ครับหรูหรา ราคาดีมากนะครับ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ นี่ครับ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ด้วย ม่านหลังไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะฮะ ส่วนม่านด้านข้าง นะครับ สามารถดึงได้ นี่ครับ นี่คือม่านด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับคุณผู้ชม นี่ครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ตัว safety ตัวนิรภัย ตัวล็อกเด็กต่างๆ ไฟ welcome นะครับ ผิวพรรณดีมากครับ น่าใช้งานสุดๆเลยคันนี้ ย้ำนะครับ รถสไตล์ผู้บริหารราคาสุดประหยัด เหลือ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไฟท้ายสวยๆเลย ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถใหม่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน เท่ากับว่าคุณลูกค้าประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้ เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนค่างวดสบายๆหมื่นกว่าๆหมื่นต้นๆนะฮะ หมื่นสอง เริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นสอง พัน นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเริ่มต้นผ่อนค่างวดสบายๆนะฮะไม่ต้องแบกภาระเป็นล้านเหลือแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็คุ้มค่าน่าใช้งานนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเราคัดคุณภาพการันตีโครงสร้างการันตีเลขไมล์ นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพ นะครับมีรถเก๋งนะสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้ในราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูระบบภายในเพิ่มเติมกันนะครับตามมาเลยครับ นี่ครับเลขไมล์ก็ใช้งานไปอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล นะครับรถไมล์แท้นะครับเลขไมล์แท้ประวัติเช็คศูนย์นะครับคันนี้ นี่ครับ เหยียบเบรกแล้วกด push start หนึ่งทีนะครับ นี่ตัวหน้าจอนะครับปกติเลย นี่ครับ หรูหราครับ Camry หน้าจอ จอเดิมโรงงาน กล้องถอยต่างๆ ก็มีให้ครบระบบ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับ ระบบเกียร์ออโต้มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย มี Blind Spot ให้ด้วยนะครับ กระจกออโต้ one touch up down ทุกบาน แล้วก็ตัวนี่ครับ Blind Spot นะครับ มีให้นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ พับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้าครบเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวให้ครบนะครับ นะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มี blind spot ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ รถสวยมาก พวงมาลัยผิวพรรณดี ไม่มีถลอกนะครับ ผิวพรรณดีมากนะครับ พวงมาลัย น่าใช้งานมากๆ ราคาเบาๆ หกแสนห้า นี่ครับความคุ้มค่ารถมือสองคือราคาถือว่า ราคาหายไปจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งประหยัดเงินและค่าใช้จ่าย นะเรื่องของการบริหารการคุณภาพรถทางร้านการันตีให้อยู่แล้ว ว่ารถสวยโครงสร้างเดิมนะครับ ไร้ปัญหาเลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีกับสีไม่มีกับเครื่องไม่มีกรอไม้นะใครสนใจรีบด่วนเลยเดี๋ยวจะพาไปชมห้องเครื่องเพิ่มเติมครับคุณผู้ชม นี่ครับ พาไปดูห้องเครื่องเพิ่มเติมกันนะครับ ครับ ปิดท้ายห้องเครื่องกันนะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ เบนซิน นี่ครับเบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ วี วี ที ไอ นะ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู สองจุดศูนย์ เบนซินล้วนนะครับเครื่องสวย นะฮะเรียกว่าสวยเดิมเลยคันนี้นะครับการันตีโครงสร้างอีกหนึ่งคัน นะสติ๊กเกอร์มอกคำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดเลยขอบยาง นะครับแล้วก็ตัว แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับเครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุดเลย สามารถเข้ามาดูจริงได้นะครับที่ต้นยูสคาร์มีนบุรี add ไลน์เข้ามาได้เลย นะครับเดี๋ยวส่ง location ร้านให้แล้วก็คุยเพิ่มเติมทางไลน์ต่อได้นะครับวันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับรถสวยการันตีโครงสร้างเดิมครับจากต้นยูสคาร์มีนบุรีรถสไตล์ผู้บริหารในราคาย่อมเยานะเหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจากรถใหม่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน